จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ อุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนกล้วยไข่อาจจะเคยเชื่อมกันแล้ว ถ้าเป็นกล้วยไข่ธรรมดาก็อาจจะมีปัญหาอะไร วันนี้อุ๋ยได้กล้วยไข่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยเห็นไหม ที่เขาเอานำมาฝากเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นพันธุ์อะไรเพราะซื้อมาปลูกแล้วมันก็ขึ้น เป็นกล้วยไข่ที่แบบลูกใหญ่มากๆ คือพูดง่ายว่าใหญ่พอกับกล้วยหอมเลยล่ะค่ะ ลักษณะเนาะก็ห่ามๆหน่อยค่ะ อย่าให้สุกมากเกินไป ถ้าเกิดแบบสุกมากเกินไปมันก็ไม่โอเคแล้วนะ ให้แค่สุกห่ามๆค่ะ คล้ายๆกล้วยหอมเลยหรือบอกนะลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย อุ๋ยก็ยังไม่เคยเชื่อมนะ อุ๋ยก็เลยจะลองนำมาเชื่อมดูค่ะ ลูกมันใหญ่อุ๋ยก็เลยจะนำมาผ่าเนาะ แล้วก็เชื่อมค่ะ ส่วนในน้ำนะ อุ๋ยให้ใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าการแช่น้ำเกลือจะทำให้กล้วยของเรานะไม่ดำค่ะ นี่ค่ะอุ๋ยไม่เคยเชื่อมเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะรอดไหม แล้วจะกินได้ไหมนะ นี่เลยค่ะ ขึ้นอย่างนี้เลยนะ หรือว่าถ้าเกิดอุ๋ยหั่นสี่หรือกลัวว่ามันจะเล็กเกินไปแล้วจะไม่น่ากินเนาะ อุ๋ยก็ผ่าครึ่งอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แช่ลงไปเลยค่ะ เขาเอามาให้เนาะ มันเชื่อมได้แล้วค่ะ อุ๋ยก็เลยคิดว่าเรามาเชื่อมเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยหรือว่าอาจจะรู้พันธุ์เนาะ ก็ให้เขียนไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ เพื่อนๆหลายๆคนจะได้รู้ด้วยนะคะ ว่ามันเป็นกล้วยพันธุ์อะไร แล้วก็เชื่อมออกมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะ พี่ที่เขาเอามาฝากเขาบอกว่าต้องให้สุกเลยนะ ทานถึงจะอร่อย แต่ถ้าเกิดสุกแบบห่ามๆนะ จะไม่อร่อยนะ ต้องทานแบบสุกจัดค่ะ ถึงจะอร่อยนะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็จะเก็บไว้สองลูก เอาไว้ลองกินดูค่ะ นี่เลย และที่เหลือนี่อุ๋ยก็จะเอามาเชื่อมเลยนะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเชื่อมด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นกระทะเคลือบแบบนี้ค่ะ เวลาเชื่อมจะได้ไม่ติดเนาะ เวลาเชื่อมค่ะ เทคนิคง่าย เราจะเชื่อมแล้วไม่ให้ตกผลึกนะ ให้เพื่อนๆนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใครเชื่อมน้อยก็อาจจะลดปริมาณของน้ำตาลนะ แต่สัดส่วนคืออุ๋ยจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนค่ะ น้ำตาลทราย สี่ร้อยกรัม อุ๋ยก็จะใช้น้ำสะอาด สี่ร้อยกรัมค่ะ ปริมาณน้ำกับน้ำตาลเท่ากันค่ะ แล้วเปิดไฟอ่อนๆนะ ให้น้ำตาลทรายละลายเอง อย่าใช้ไฟแรง แล้วอย่าคนค่ะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเนาะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำตาลทรายเขาละลายเองด้วยไฟอ่อนนะ แล้วใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะ ให้เราใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ หลังจากเราใส่ใบเตยลงไปแล้ว ให้ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ เราจะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะไปเรื่อยๆค่ะ มีฟองนะขาวๆนะให้เราช้อนออกเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะ วิธีสังเกตง่ายๆนะว่าอันไหนได้แล้วเห็นไหม เขาก็จะนิ่มๆแบบนี้นะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ เขาจะเงาเลยนะ นี่ก็ใช้ได้แล้ว ช้อนขึ้นเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะวันนี้อยู่ก็ใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่สะดวกนะ เราก็ใส่เกลือเนาะ เพื่อที่จะให้กะทิเค็มค่ะ จะได้ตัดกับหวานเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำกะทิราดแบบนี้แล้วนะ ปิดแก๊สเลยค่ะ สำหรับกล้วยไข่เชื่อม สรุปก็สำเร็จไม่พังนะคะ อร่อยดีค่ะ มันจะนุ่มๆนะ นี่ค่ะ สูตรนี้ก็จะนุ่มๆ และไม่ได้หวานมากค่ะ ทานคู่กับกะทิที่มีรสชาติออกเค็มอ่อนๆนะ ไม่รสจัดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะกล้วยลูกเล็กสามารถทำแบบนี้ได้ไหม เหมือนกันเลยค่ะ สามารถเชื่อมได้เหมือนกันเลยนะ